เอาสิครับ ตอกอย่างนี้ เอาแล้วครับโอ้ ตอกนิดเดียว วัดครับโอ้โห วัดสิครับ อืมการ วัดสิครับ มีอาการอย่างนี้ ทุนหายไปไหนอะ เอาปลากิน โอ้ ลงไปมีอาการเลยถอนถอนตอกตอกแล้ว เออ ตอนนั้นท่านไหนที่บ้านอยู่แต่แถวนี้หรืออยากจะมาตกปลาหมายนี้ เม้มสอบถามมาได้เลยนะครับว่าหมายอยู่ไหนแต่หน้าดินก็มาตกได้นะครับ สภาพหมายก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ เป็นอ่างเก็บน้ำ ข้างๆจะเป็นต้นทูบหลายๆเราก็หาหม่องนั่งเอาครับ ที่นั่งก็พอมีให้นั่งอยู่ครับตกปลาหมายธรรมชาติ ชิวๆครับสบาย ฟุกๆมีผิดคิวตัวใหญ่ๆขึ้นมาก็ คุ้ม วันนี้เราจะได้กับข้าวสักกี่ตัว ช่วงเที่ยงก็จะขึ้น ไปละโอ้ ไม่อยู่ จมหายไปเลย ปลากินแล้วครับ โอ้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  มีอาการครับมีอาการ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ พี่ๆนะนะ ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชม ช่องตกปลาสายหวาน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องตกปลาสายหวานนะครับ วันนี้เรามาตกปลาอยู่ที่ ทุ่งใหญ่ หรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ว่า ทุ่งพังผืด อยู่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้เราจะมาตกในระยะ สี่จุดห้า ครับ คันที่ใช้ก็จะเป็นคันไดว่า ไผ่ข้อเงิน สายเมน แปด ปอนด์ ชิงหน้า หก ปอนด์ เบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดห้า จินุนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อไฮเกรด แล้วก็ มี เหยื่อกันแห้วด้วย กุ้ง น้ำหม่องนี้ ลึกประมาณ สอง เมตรถึง สี่ เมตรละครับ ลึกประมาณนั้นล่ะ เราจะมาตก ไม้ตายเกาหลีนะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้สักกี่ตัว จะมีผลงานไหม เวลามีประมาณ สองชั่วโมงกว่าๆสามชั่วโมงนี่แหละครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ จะเป็นช่องตกปลาหมายธรรมชาตินะครับ เรา จะตกปลาหมายธรรมชาติซะส่วนใหญ่ จะหาหมายตกปลาเรื่อยๆ ตรงไหนเขาแนะนำมาว่ามีปลาเราก็จะไปลองสำรวจกันดู เนื้อที่ก็ประมาณ ยี่สิบ ไร่นี่แหละครับ จะเป็นปลาหมอตะกับ ปลาซ่า ปลานิลก็มีบ้าง ปลาตะเพียนก็พอมี ลองติดตามรับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่ พลาดคลิป ต่อไป ยังไงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เชิญติดตามรับชมครับ ไม้แรกจะเกี่ยวกุ้งเปล่าๆลงไปก่อนนะครับ กุ้งเพิ่งได้มาใหม่ๆเลย เห็นเขากำลัง ยามกุ้งออกจากสายพอดีก็เลยซื้อต่อเข้ามา ยี่สิบ บาท ลองดูดิคุ้มไหมยี่สิบ บาทวันนี้ เกี่ยวกุ้งเปล่าๆไว้ก่อนนะครับ ตกไม้ตายเกาหลีนะครับ ลมแรง โยนเหยื่อยากมากครับ ลมแรง โอ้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 เอาเร็วเอาเร็วเผลอไม่ได้ เผลอไม่ได้จริงครับ เอาแล้วครับ ตัวแรกมาแล้ว <laughs> ตามนี้นะครับ ขอสั้นเกี่ยวเม็ดเดียวขอยาวเกี่ยวกุ้ง ได้แล้ว จมไปบุ๊บเลย เกี่ยวตามนี้ครับ วันนี้เราจะได้กับข้าวสักกี่ตัว ช่วงเที่ยงก็จะขึ้น ไปละโอ้ ไม่อยู่ ช่องเราเป็นช่องตกปลาหมายธรรมชาตินะครับ จะเน้นตกปลา ไปทำกับข้าวครับ ปลากินแล้วครับ ตัวประมาณนี้นะครับใหญ่กว่านี้ก็มี ก็มีหลายไซส์อยู่นะครับ วันนี้อากาศไม่เปิดนะครับไม่มีแดดเลย แต่ลมแรง มีอาการครับมีอาการ ไปแล้วครับ โอ้ มาแล้วมาแล้ว นี่นี่ ปลาหมอตะกับครับ ไซส์ปลาเค็มครับ เหมือนเดิมครับ มาลุ้นกันครับ วันนี้จะได้สักกี่ตัว จะเจอผิดคิวไหมน้อง เอา ลงไปก็กินเลยครับ มีบันเทิงครับงานนี้ ไปแล้วครับโอ้ยไม่อยู่ ตอกสวยๆไม่อยู่เฉย มีอาการครับมีอาการ ลงไปมีอาการเลยถอนถอนตอกตอกแล้วครับเอาละ โดนแล้วครับ นี่ครับ ปลาหมอตะกับครับ ไซส์สวยๆนะครับ ตกชิงหลิวมันดีอย่างมันได้แก้เกมสนุก มีอาการครับมีอาการ ตอกหน่อยๆตอกนิดๆยังไงยังไง จะตอกหรือจะถอน สงสัยจะเอาเหยื่อผมไปทานแล้วล่ะ <laughs> มาแล้ว ส่งเหยื่อกันไปเลย อืมลมพัด ทุนหายไปไหนอะ เอาปลากิน โอ้ เอ้ยกินตอนไหนก็ไม่รู้เลยครับเนี่ย ค่อยๆจมค่อยๆจม เอาไงเอาไงเอาไง วัดสิครับ อืม โอ้ ตัวสวยอยู่ครับ ตัวสวยอยู่ตัวสวยอยู่ ตัวหมอตะกลับครับ โอ้สวยนะครับ มาลุ้นกันครับจะได้สักกี่ตัววันนี้ ออกนิดเดียวผมเอาเลยนะครับ เอาแล้วครับโอ้ ตอกนิดเดียวก็เอาแล้วครับ อาการทุ่นดูยาก มาแล้วครับ ไงปลากินหรือลม เอาดีๆเอาดีๆงงไปหมดแล้วครับ <laughs> ตาเริ่มลาย ปลากินสิครับ ทุ่นจมปุ๊บ ปลาอะไร โอ้ปลาหมอตะกับครับ ใสสวยครับ มาอีกตัวแล้วครับมาอีกตัวแล้ว หมอตะกับสวยสวยครับผม โอ้ย มีอาการแล้วครับมีอาการแล้วเอายังไง วัดสิครับวัดสิครับอาการตอกอย่างนี้ ไม่ไตเกาหลีตอกทุกตัวครับไม่ถอนนะครับปลาหมอตะกับ กินแบบตอกทุกตัวครับ ไม่มีถอนนะครับ วัดครับโอ้โห ตอกสวยๆ ตามนี้ครับ มีอาการแล้วครับไปแล้วอืม มาแล้วมาแล้ว ตามนี้ครับ สายสวยๆนะครับ มีอาการครับมีอาการ ยังไงยังไง เอาสิครับ ตอกอย่างนี้ก็ต้องวัดแล้วครับ ไม่ตายเกาหลีตอกทุกตัวครับปากกากิน <laughs> ปลาหมอตะกับกินนี่ตอกทุกตัว โอเคนะครับ ทุนเดินครับวัดครับ ปลาหมอตะกับพาคุณทุนเดินด้วย <laughs> นึกว่าปลานิล ครับ เรามาสรุปผลงานกันนะครับมาถึงบ้านแล้ว วันนี้ได้กี่ตัว อันนี้ก็สองชั่วโมงกว่าๆดูสิเราจะได้กี่ตัว ก็จะประมาณนี้นะครับผลงานวันนี้ สองชั่วโมงกว่าๆก็ขอขอบคุณนะนะที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ วันนี้ก็เราไปตกปลา ได้ปลามาทำกับข้าวอยู่ ยังไงก็ฝากนะนะ กดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับคลิปหน้าเราจะไปตกกันที่ไหน ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ